หมดแจ้งซะมั้ง
คนอะไร หล่อแท้
ทุก
หล่อไม่แพ้ เจมส์จี สาวเห็นแล้วร้องฮิ หล่อจริง สุดเก
สาวอะไรร้อย
หัวใจน้องเป็น ยังว่างสาวใดบ้างโอเค
อ่าคนต่อไปคนต่อไป ยาวไปยาวไป
ไม่ดีกับพี่น้องอยู่ที่นี่ กับพี่พี่ แม่พ่อ ลูกยังไม่เก่งเลิกก็ฟังกันเถอะน้องนายนา ไม่ดีไม่เด่นช่วยเอ็มหนูเปิดประตูเมตตา
ร้องไหม ฮะ ร้องไหม เอาร้องครับเอาเอาขอดนตรีหน่อยขอดนตรีหน่อย ด้วยลำเออ
ผมเป็นลูก อกตัญญู
โอ้เอาให้ออกผมเป็นลูกอกตัญญูบอกกันนะ เอาค่อยๆค่อยๆไปลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อนี่กูถ้าพูดนี่ร้องไหม
ใจ ผมว่างสี่ห้อง สาวใด จะจองบอกมา
เอาจบแล้ว เอาลูกเต้นลูกเต้นเร็ว เฮ้ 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 เอาละพรุ่งนี้กูไม่มาแล้วพวกมึงแทนให้หมดเลย ช้าเด็กแม่ ให้ชื่อ